ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับนี่ ครับคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะมาทำเดินหอบ ไอ แต่เดิมมันเท่าไหร่3แหวนเนาะแต่เดิมมัน3แหวนเดี๋ยวผมจะมาลองทำ4แหวนนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ มันจะหอบโหดขนาดไหน นะครับ4แหวนนี่น่าจะสุดขีดแล้วล่ะครับ4แหวน น่าจะใส่ถึง5ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง4ว่ามันจะได้ไหม4นี่ผมก็ยังไม่รู้นะว่า มันจะใส่4แหวนได้ไหมนะครับนี่แต่ถ้าแหวนไม่หนาอาจจะใส่ได้อยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงหอบ3แหวนก่อนนี่คือหอบ3แหวน นี่ครับนี่คือหอบ3แหวนนะครับ นี่ครับหอบ3แหวน นี่ครับคลิปนี้ก็ออกมานะครับเกี่ยวข้าว ก็ปีนี้เขาไม่ได้ใช้รถเกี่ยวเนาะ ปีนี้คือ แบบว่าว่างพอดีนะครับ ว่างพอดีก็เลยอยากเกี่ยวเองไปเรื่อยๆแบบวันละนิดวันละนิดไปเรื่อยนะครับนี่ก็เลย จะเกี่ยวเองนะครับ ปีนี้นี่ครับ ก็ออกมาที่นาทุกวันนะครับแถวนี้เพราะว่าจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวเองนะครับ ใช้เกี่ยวใช้คนเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ใช้รถนะครับ อันนี้ครับให้ฟังเสียงหอบ ก็เมื่อคืนก็มีน้องคนหนึ่ง ไอทักมาในไลน์เนาะ ไอตามจริงเขาโทรมาแหละแต่ว่า ไอพอดี ผมไม่สะดวกโทรเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากมีอะไรสอบถามให้ทักมาในไลน์ได้เลยนะครับไลน์ก็ NAI เป็น ID นะครับ NAI 4727 นะครับ ก็ทักมาได้เลยก็เน้นแชทนะครับ เพราะว่าไอผมไม่ถนัดโทรเนาะเพราะว่าบางทีก็มี ไอคนอื่นแชทมาอะไรประมาณนี้ก็หลายคนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ตอบคนนั้นมั่งคนนี้มั่งอะไรนะครับ ก็ผมไม่สะดวกโทรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าทักแชทมา ก็ถามผมได้ตลอดเลยครับ ก็ถ้าตอนบางทีก็ตอบช้านะครับ บางทีก็ ยังไม่ว่างอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ก็ทักมาได้ถามอะไรสอบถามเกี่ยวกับรถไถหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ก็ทักมาได้เลยถามได้เลยนะครับ ไลน์ก็ NAI 4727 นะครับ เป็น ID นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงหอบ ตัวนี้คือ3แหวน เดี๋ยวผมจะลองทำ4แหวนเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยครับว่า เสียงมันจะออกมาแบบไหนหรือว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ ไปกันเลยครับ นะครับ ก็ ถอดออกมาแล้วนะครับนี่ ก็หลายคนถามมาอยู่นะครับว่า ไอ้มันถอดไม่ออกเนาะ ไอ้หัวฉีดมันถอดออกมาได้อยู่แต่ว่ามันขันตัวนี้ไม่ค่อยออกนะครับ ก็วิธีทำถ้าเราไม่มีตัวหนีบอะไรที่เราทำอยู่ ที่ไร่ที่นาอะไรประมาณนี้ ผมจะใส่แบบนี้ครับ นี่ครับ ผมใส่เข้าไป นี่ครับผมใส่เข้าไปรูเดิมมัน แล้วผมก็เอาประแจเสียบนะครับนี่ นี่ครับผมก็ใช้ประแจแหย่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็งัดขึ้นครับแค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จเลย นะครับก็นี่ครับ ไอ้สามแหวน มันจะเสมอเนาะเห็นไหมครับมันเสมอ ไอ้สปริงมันจะเสมอกับไอ้ปากนี่ครับนี่ เสมอกันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่แหวนเข้าไปอีกตัวนี้คือ3แผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แผ่นที่4เข้าไป ถามว่าเอามาจากไหนนี่ครับ ไอ้ฟุกเบอร์เท่าไหร่เนี่ยครับเบอร์8มั้งครับนี่เป็นฟุกเบอร์8นี่ครับก็เดี๋ยวจะเอาแค่แหวนใส่ลงไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับนี่ ก็แหวนในฟุกนี่มันไม่หนาเนาะเห็นไหมครับนะมันบางนะครับนี่ก็ใส่ได้ถึง ตอนนี้ผมใส่4แผ่นอยู่เนาะเอ้ย3แผ่นอยู่เดี๋ยวผมจะลองใส่4ดูมันจะใส่ได้ไหมนะครับนี่ ใส่4แผ่นดู ก็ นี่ครับ เดิมๆมัน นี่ครับอีกแผ่นหนึ่งอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้2แผ่น ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ครับตัวนี้3แผ่นแล้วข้างในนี่ครับ เดี๋ยวจะใส่อีกแผ่นหนึ่ง นี่แผ่นหนึ่งครับผมก็จะใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับนั่น ข้างในนะ4แผ่นเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโดนดินโดนดิน อันนี้ครับเราก็ใส่สปริงนี่ใส่ได้ทุกด้านนะ คิดว่านะครับคิดว่า <laughs> ตัวนี้เป็นการแบบลองผิดลองถูกไปเองกับตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อน นี่ครับ ก็ตัวนี้คงไม่ต้องบอกนะผมบอกลงบอกหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ใส่เสร็จแล้วก็ฟังเสียงดูเลยนะครับ ต่อไปก็ นี่ครับ เราอย่าเพิ่งใส่ประกอบเข้าไปเราใส่หันออกมาข้างนอกแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ใส่ให้แน่นนะครับนี่แล้วหันหัวฉีดออกมาข้างนอก แล้วเราลองหมุนเครื่องดูก่อนนะครับ ตอนที่เราหมุนนี่ให้เร่งเครื่องสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่เร่งเครื่องนะน้ำมันมันจะไม่ไปนะครับเราต้องเร่งขึ้นมาหน่อยนึงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูว่า น้ำมันมันออกยังไงน้ำมันถ้ามีน้ำมันหยดเดี๋ยว นี่ครับถ้ามีน้ำมันหยดซึมออกแถวๆนี้นี่คือใช้ไม่ได้นะครับคือต้องเอาแหวนออกแสดงว่ามันหนาเกินนะครับ เราต้องเอาออกแผ่นหนึ่งอะไรถ้าใครยังไม่เคยทำเลยก็ ให้ใส่ทีละแผ่นเนาะเพิ่มสมมุติว่าเดิมๆมันมีอยู่2แผ่นใช่ไหมครับเราก็เพิ่มไปแผ่นหนึ่ง แล้วก็เพิ่มแบบว่าเดิมๆมันมีแผ่นหนึ่งหรือว่า2แผ่นไม่รู้นะครับแต่ว่าเราเพิ่มทีละแผ่นอะไรประมาณนี้นะครับจนกว่า ถ้ามันถึงขีดจำกัดมันไอ้น้ำมันตรงนี้มันจะหยดออกนะครับถ้าน้ำมันตรงนี้หยดออกคือ เราอย่าฝืนใช้นะครับเราก็ถอดออกแผ่นหนึ่งนะครับให้อย่าให้น้ำมันแถวนี้มันซึมออกนะครับนี่ก็คือใช้ได้นะครับนี่แต่ว่าข้อเสียคือเสียงเครื่องจะดังกว่าเดิมนะครับดังกว่าเดิมผิดปกติเลยนะครับแบบ เสียงมันจะดังออกจากแถวๆนี้นะครับน่าจะเป็นเสียงปั๊มนะครับหรือว่าเสียงวาล์วอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำงานหนักขึ้น นะครับนี่ แต่แล้วก็กำลังเครื่องจะลดลงนิดนึงนะครับตอน ตอนต้นกำลังเครื่องตอนต้นจะลดนะครับแต่ว่าตอนปลายนี่ปกตินะครับนี่ เดี๋ยวลองผมจะลองหมุนเครื่องให้ดูว่าน้ำมันจะออกแบบไหนนะครับ ผมไว้มุมนี้น่าจะมองเห็นกันเนาะ นี่ครับเดี๋ยวหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุน อันนี้ครับ ปรากฏว่าสีแหวนใส่ไม่ได้นะครับเห็นน้ำมันหยดตรงนี้ไหม นี่ครับเห็นน้ำมันหยดแถวๆนี้ไหมครับเปียกเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆ นี่ครับหัวฉีดจะไม่ฉีดเลยเพราะว่ามันสปริงมันแข็งเกินเนาะ นะครับ เห็นไหมครับน้ำมันมันจะ ซึมออกแถวนี้เลยหยดลงมาเลยเห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่เปียกเลยแถวนี้ครับ ก็แสดงว่า สปริงมันแข็งเกินนะครับพอสปริงแข็งเกินหัวฉีดมันจะโยกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับก็ปรากฏว่าสีแหวนนี่ใส่ไม่ได้เนาะ อันนี้ครับคือถ้าน้ำมันออกแบบนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูใหม่ดู ครับก็ สรุปแล้ว คือสีแหวนใส่ไม่ได้นะครับนี่สีแหวนพวกนี้จะใส่ไม่ได้นะครับจะใส่สีแหวนได้ก็ต่อเมื่อ ไอ้มันบางเท่านี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับถ้าแหวนบางเท่านี้จะใส่ได้ถึง4นะครับดีไม่ดีจะใส่ได้ถึง5เลยนะครับถ้าบางแบบนี้นะครับ แต่ว่า เราไม่ต้องดูที่แหวนก็ได้ครับเราไม่ต้องดูว่าแหวนกี่แผ่นก็ได้คือแหวนหนาเท่าไหร่ก็ได้ที่เราใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้อง ให้เข้าใจเรื่อง รถใหม่กับรถเก่านะครับรถใหม่กับรถเก่ามันไม่เหมือนกันนะครับ คือรถถ้าสมมุติว่าเครื่อง RT ใหม่เครื่องใหม่ๆอย่างนี้นะครับสมมุติว่า สปริงตัวนี้นี่มันยังใหม่เนาะแล้วสปริงมันยังไม่อ่อนอะไรประมาณนี้ครับสปริงยังไม่อ่อนแล้ว มันจะใส่แหวนเยอะไม่ได้นะครับคือ ถ้ารถเก่าแหวนมันจะจมลงไปสปริงจมลงไปเยอะ นะครับเราใส่แหวนขึ้นมาได้หลายแผ่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้ารถใหม่ เราใส่แค่เพิ่มอีกแค่แผ่นเดียว ก็ถือว่าสุดขีดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ก็เราไม่ต้องดูที่แหวนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ใส่ให้ดูว่าให้สปริงมันอยู่ประมาณไหนมันถึงจะหอบนะครับ ก็ตัวนี้ เอา แผ่นแรกหนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเราใส่ลงไปเลยแล้วเราเอาสปริงลงใส่ เห็นไหมครับ ไอ้ สปริงมันจมลงไป นะครับเห็นไหมครับสปริงจมลงไป เราก็ใส่อีกนะครับใส่อีก ใส่ไปเรื่อยๆตัวนี้ผมจะใส่ลงไป2แผ่นเลยเนาะเดี๋ยวผมใส่ลงไป2แผ่นเลย อันนี้ครับใส่ลงไป2แผ่นแล้ว โอ้ยเลอะดินหมดเลย ใส่สปริงลงไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไอ้สปริงมันขึ้นมาเสมอ นะครับนะ นี่ครับเห็นไหมครับมันขึ้นมาเสมอนี่ครับคือหอบแล้วครับ นี่ครับถ้าสปริงขึ้นมาเสมอกับไอ้ปากตรงนี้เนี่ยครับนี่ ยังไงก็หอบนี่ครับยังไงก็หอบแน่นอนนะครับนี่เพราะว่าไอ้เดิมๆจากโรงงานมันจะจมลงไปประมาณ มิลหนึ่งเนาะประมาณ1มิลนะครับนี่ถ้าเราเอาสปริงเอาแหวนมาใส่แล้วให้สปริงมันขึ้นมาเสมอแบบนี้นะครับ คือยังไงมันก็หอบนะครับนี่หอบแน่นอนเพราะว่า แต่ว่าถ้ามันเกิน ไอ้ขอบตัวนี้ขึ้นมาถ้ามันเกินเลยขึ้นมานะครับ มันจะไม่ได้นะครับไอ้น้ำมันมันจะซึมออกในรอบๆหัวฉีดนะครับนี่หรือว่าไอ้ตรงน็อตตรงนี้นะครับมันจะซึมออก แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะครับนี่ ก็เราไม่ต้องดูที่แหวนก็ได้นะครับตัวนี้คือแหวนอันที่4ผมไม่ได้ใส่นะครับ เราดูที่สปริงนะครับเราหาแหวนตัวไหนมาใส่ก็ได้ที่มันลงรูนี้ได้นะครับ แล้วให้ที่มันมีรูตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ ที่มันลงไปในรูตัวนี้ได้คือใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าแหวนโลมิเนียม ก็มีน้องคนนึงทักมาเมื่อคืนในไลน์ ถามว่าแหวนโลมิเนียมได้ไหม แต่ว่าอันนี้ผมว่าน่าจะได้นะ น่าจะได้แต่ว่าแหวนโลมิเนียมมันจะไม่แข็งเท่าแหวนเหล็กเนาะแต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่านานๆไปก็ไม่แน่ใจว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้ได้ล่ะแต่ว่าแรกๆนี่ใช้ได้แน่นอนนะครับก็ลองดูนะต้องลองนะครับตัวนี้ผมไม่เคยลองแหวนโลมิเนียมเนาะ ผมลองแต่มีแต่แหวนเหล็กอ่ะโอเคครับ สรุปง่ายๆคือ ไอ ต้องให้สปริงมันเสมอ ตรงนี้นะครับอย่าให้มันเลยขึ้นมานะครับถ้ามันเลยขึ้นมานี่คือทั้งไม่หอบแล้วก็เครื่องไม่ติดเลยนะครับ <laughs> ก็ให้สปริงมันเสมอตรงนี้นะครับ นี่ครับเอาหลักการง่ายๆเลยดูที่สปริงเอาให้มันสปริงมันเสมอ นะครับผมพูดวนไปวนมาเขาจะรำคาญแล้วนะมั้งนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็จะไปลองใส่แล้วก็ติดเครื่องดูว่ามันจะหอบไหม ถ้าสปริงมันเสมอนี่ครับ แต่แหวนไม่ต้องไปสนใจว่าแหวนหนาแหวนบางนะครับ อันนี้ผมประกอบแล้วติดเครื่องให้ดูก่อน อันนี้ครับ คือสุดขีดก็เท่านี้แล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละคือสุดขีดแล้วนะครับ ก็ไม่มีเกินนี้แล้วนะครับ คือถ้าทำให้แหวนมันเสมอกับไอ้ขอบมันเนาะ คือยังไงก็หอบแต่ว่าถ้ามันเกินนั้นขึ้นมานี่น้ำมันมันจะออกตรงหัวฉีดนะครับ ก็จะทำให้ คือใช้ไม่ได้นะครับก็สุดขีดก็คือเสมอนั่นแหละครับคือเราไม่ต้องดูที่แหวนนะครับแหวนหนาเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มันลงรูนั้นได้เนาะ แต่ว่าให้สปริงมันเสมอกับขอบนั่นคือใช้ได้หมดเลยนะครับคือหอบแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกินนั้นขึ้นมา ผมว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้น้ำมันมัน สปริงมันแข็งเกินเนาะมันก็เลยทำให้ น้ำมันออกไม่ได้พอน้ำมันออกไม่ได้ปุ๊บมันก็ไม่ติดเครื่องไม่ติดนะครับนี่ แต่ว่าเท่านี้ก็คือมาตรฐานแล้วนะครับนี่ ตัวนี้คือสปริงเสมอนะครับนี่เสียงหอบที่ได้ยินนี่คือสปริงเสมอ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้คือ3แหวนนะครับ เดี๋ยวฟังไกลๆ นี่ครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ครับ ก็ทำวินพัดลมใหม่เมื่อกี้นะครับเห็นไหมสายพานจมลงไป ลมแรงครับได้ยินเสียงลมไหมครับ ลมแรงครับ คือมันจมลงไป จนเกือบถึงเพลานี่ครับถึงเพลาเลย เดี๋ยวฟังไกลๆมั่ง นี่ครับก็ถือว่าสุดขีดแล้วเท่านี้ โอเคครับก็ ถ้าใครมีอะไรสงสัยจะถามเรื่องเดินหอบหรือว่า เกี่ยวกับรถไถเนาะอันไหนที่ผมรู้ผมก็ตอบได้นะครับแต่อันไหนที่ผมไม่รู้จริงๆผมก็ตอบไม่ได้เนาะ ก็ถ้าใครสงสัยอยากถามมาทางไลน์แบบไม่อยากคอมเมนต์ก็ ID ไลน์ NAI4727 นะครับ ก็ถ้าโทรนี่ผมจะไม่รับนะครับถ้าโทรผมจะไม่รับผมไม่ถนัดจริงๆนะครับไอ้ถ้าโทรแต่ว่าถ้าแชทนี่ได้ตลอดเลยครับแชทมาถามตอนไหนก็ได้หมดนะครับ ถ้าผมยังถ้าผมว่างนะถ้าผมยังไม่ตอบก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่า ไอ้บางทีผมไม่ได้เข้าไปในไลน์เลยอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ยินไลน์เด้งอะไรขึ้นมาเลยประมาณนี้นะครับหรือว่าผมยังไม่ว่างอะไรประมาณนี้นะครับครับก็ทักมาได้ครับ ID Line NAI4727 นะครับเน้นแชทนะครับเน้นแชท เอาครับก็ถ้าใครชอบไอ้คลิปนี้ก็ กดไลค์ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับก็ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ